ค่ะก็ต้องบอกว่าตื่นเต้นมากทุกคนเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
ทุกอย่างคือเกิดขึ้นไวมากๆเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือเราก็เตรียมการกันมานะคะ ด้วยระยะเวลาสั้นๆ แต่ว่าทุกคนทำเต็มที่มากๆเลยค่ะ
ค่ะ แล้วก็เมื่อเช้านะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีกิจกรรมที่ไปบวงสรวงค่ะ ที่ศาลหลักเมืองกรุงเทพมหานครค่ะ
โอ้โหตื่นกันตั้งแต่เช้าเลยเนาะ
ใช่
บางคนตื่นตีหนึ่งตีสองอะไรอย่างงี้
ใช่ค่ะ
ด้วยความเป็นมหานครเนาะกิจกรรมก็อัดแน่น
เต็มที่กันมากๆจริง
ความตื่นเต้นยังมีอยู่ไหมคะตอนนี้
ใช่
ก็รู้สึกโล่งแล้วค่ะ
ก็ยังเหลือ
เออ
โล่งแต่ก็ยัง
ค่ะ
น่ารักมาก
เหลือ
ต้องบอกว่าแบบทุกคนคือสนิทกันไวมากๆเลยใช่
ใช
ใช่ค่ะ
ไหมคะทุกคนอ่า
่ใช่ค่ะ
ม่วนมากมีแต่คนจอยมากทุกคน
ใจจอยค่ะแม่แม่
ติดตามได้เลยนะคะมิสแกรนด์กรุงเทพมหานครค่ะ
อืม
เชียร์มันแน่นอน
เชื่อว่าเชื่อว่าเนี่ย
ไฟลุกแน่นอน
จะต้องสนุกขึ้นไปเรื่อยๆแน่ๆ
ยังไงคะ
อันนี้แค่วันแรกนะคะ
เจอ
ยังแบบฟาดกันขนาดนี้
เจอเลยเจอ
ค่ะ
ไม่มีใครยมใช่ไหมคะ
เลย
ไม่มี
ไม่มีค่ะ
พี่มองตาหนู
มองตาได้ค่ะไม่มีใครยอมเลย
มองเข้ามาในตา ไม่มี
ไม่มีใครยอมเลยตื่นตั้งแต่ตี
ค่ะ
ไม่มีเลย
สองวันนี้แต่ว่า energy ยังเหลืออยู่ค่ะพร้อมที่จะไป
ใช่
ใช่ค่ะ
มีตัวช่วยในการเพิ่ม energy ในแต่ละคนไหมคะ
เออ
เรา
อุ้ย
พวกเรา
พูดได้ไหมพี่จี้
เราต้องเพิ่มพลังให้กันและกันใช่
อ่ากำลัง
ใช่
เอ
ใจ
ใช่ใช่
อ
ค่ะ
cheer up cheer up
อย่างวันนี้เปิดมาก็คือเป็นกิจกรรมมูแต่เช้าเลย
อ่ามูด
รู้เลยนะคะว่ากองเนี้ยทำงานกันยังไง
เอ
เออ
เออ
อ
ด้วยจิตใจ
ขอพรกันแน่นเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เมืองไทยเป็นแบบเมืองพุทธค่ะเราก็เริ่ม
ใช่ ค่ะ
ทำอะไรมันเป็นสิริมงคล
เออคือความสามารถอย่างเดียวไม่พอนะคะคือต้องมู
เออ ใช่ค่ะต้องต้องมู
ใช
ด้วย
ด้วย
อย่าง
่
เฉพาะศาลหลักเมืองคือหนักใจแล้วไม่รู้จะให้ใครดีขอเหมือนกัน
วันนี้ต้อง เออ
ขอเหมือนกันเลยใช่เพราะว่า
หมดเลย
request เดียวกันเลย
ใช
เออ
่
ถูกต้องค่ะ
อย่างวันนี้นอกจากเปิดตัวแล้วก็ยังได้รับหมายเลขกันแต่ละคนด้วย
ใช่ค่ะ
ใช่
อืมเป็นไงบ้างคะวันนี้
อุ้ยเราแบบหมายเลขสวยมาก เป็นครั้งแรกที่เราได้เห็นอ่าเป็นหมายเลขที่แบบเป็นเข็มกลัดแบบนี้เลย
เข็มกลัดทองมีเพชรด้วย
ใช่ค่ะ ก็รู้สึก อืม ก็สวย
รวย
อ่า
รวยสวยและรวย
หมายเลขเนาะก็คือจับเป็นแผ่นป้าย
ใช
ใช่
่
ใช
ค่ะใช่
แบบใหม่แบบสาบ
่ แบบใหม่จริงค่ะ
มีใครถูกใจกับหมายเลขที่ตัวเองจับได้ไหมคือแบบตั้งใจไว้อะ
ใจ
อืม
ถูกใจ
ค่ะ
ก็ชอบนะคะ
ค่ะ หนูชอบมาก
น่าจะชอบกันหมดน่าจะชอบกันหมดนะคะ
เลขสิบสาม lucky number ค่ะเออ
เริ่ม
เริ่ม
ตื่นเต้นหน่อยก็น่าจะเป็นเบอร์หนึ่ง
อ่
เออ
เบอร์หนึ่ง
า
ทำอะไรก็คือต้องเออ
หนักใจเลย
เออเห็นบอกเออเห็นบอกว่ามี
เปิดก่อน
ค่ะ
กิจกรรมแน่นมากค่ะสำหรับมิสแกรนด์ปีนี้
โอ้โห
แน่นมากจริงค่ะทุกคนรอติดตามได้เลยนะคะเดี๋ยวแบบมีไลฟ์มีอะไรให้ติดตามตลอดแน่นอนค่ะ
แน่นมากค่ะอันนี้วันแรก
ค่ะก็
กดดันไหมครับพี่อิงฟ้าตั้งมาตรฐานสูง
ไม่กดดันค่ะ
ก็ไม่กดดันนะคะ
เออ
ที่สำคัญเลยคือพวกเรา
คนกันเลิกลัก
เออ
แข่งกับตัวเองก่อนเนาะ
อ่า
ใช่ใช่ใช่
แบบว่าทำได้สำเร็จเนาะตามเป้าหมายที่เราตั้งไว้ค่อยไปแข่งกับเป้าหมายอื่น
ไ
อืม
ถูกต้อง
อ
อ่าสุดท้ายอยากให้ฝากเดี๋ยวให้ด้านหลังเป็นตัวแทนในการฝากหน่อยค่
ค่ะ
อ่าได้เลยค่ะ
อ่ะมุกใหม่มุกใหม่
แบ่งไหมแบ่งไหมให้
อันนี้เลยค่ะนี่เลยค่ะ
ไม่นี่
ไม่ไม่ไม่ อันนี้ไปน่าจะไปได้ไม่ไกลใช่ค่ะ
เอาไว้ข้างหน้าก็ได้ค่ะ
อ่ะก็ได้โอเค
เอาไว้ข้างหลังได้
ไว้ฝั่งนี้ก็ได้ค่ะ
อันนี้มัน
เอายื่นไปค่ะหรือว่ายื่นให้เพื่อนก็ได้ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวช่วยยืน พูดเลย
อ่ะหรือหรือหรือไว้ข้างหน้าก็ได้นะไม่เป็นไร อ่ะฝากเลยค่ะ
ฝากผู้เข้าประกวดมิสแกรนด์กรุงเทพมหานครปี สองพันยี่สิบสาม ด้วยนะคะ ทุกคนเต็มที่มากเชียร์กันพวกเราจะเชียร์กันเต็มที่เลยเนาะ
ใช่ค่ะ และพวกเราก็ฝึกฝนกันหนักมาก เวลาอาจจะน้อยแต่ว่าแน่นอนค่ะ งานต้องออกมาสุดยอด เพราะฉะนั้นแล้วทุกคนต้องรอเชียร์พวกเราทั้ง สิบแปด คนด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะมั่นใจว่าพวกเราเต็มที่แน่นอนเลยนะคะ เพราะฉะนั้นฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราผู้เข้าประกวดมิสแกรนด์กรุงเทพมหานครทุกคนด้วยนะคะ
ติดตามพวกเรานะคะผ่านเพจมิสแกรนด์กรุงเทพมหานครได้เลยนะคะ แล้วก็ Instagram มิสแกรนด์กรุงเทพมหานครค่ะ
แล้วก็เพจของแม่แม่ทุกเพจด้วยนะคะแบบ บอกได้เลยว่ามิสแกรนด์ของเราเนี่ยมีเพจหลักที่เป็นแฟนคลับแล้วก็เป็นแม่ที่คอยอัปเดตอยู่เรื่อยๆเลยยังไงก็ฝากทุกเพจเลยนะคะ
ห้าสี่สามสองอ่ะสำหรับกิจกรรมวันนี้ค่ะแต่ทุกคนครับเป็นไงบ้างคะในการเปิดตัว
ค่ะวันนี้นะคะเราก็เปิดตัวผู้เข้าประกวดทั้ง สิบแปด คนนะคะ ตอนเช้าเนี่ยเราไปที่ศาลหลักเมืองของกรุงเทพมหานครค่ะ แล้วตอนนี้เราก็อยู่ที่ไหนคะ
ตอนนี้เราอยู่กันที่ แมนค่ะ King Power ค่ะรางน้ำค่ะ
อืม
ค่ะ ตอนนี้นะคะก็ รู้สึกแบบ ตื่นเต้นค่ะทุกคนเพราะว่าแบบเห็นผู้เข้าประกวดทุกคนเนี่ยสิบแปดคนก็คือสวยทุกคนเลยค่ะ แล้วก็คุณแอมก็คือต้อนรับพวกเราอย่างดีมากค่ะ
ใช่ค่ะ
อย่างวันนี้พี่แอมก็พาไปเอาฤกษ์เอาชัยตั้งแต่เช้าเลย
ใช่ค่ะ
มูเป็นยังไงบ้างคะวันนี้
โอ้โห
สะบัดเลยค่ะ ปังทุกอย่าง
สุด
<laughs> ขอพรกันแล้วใช่ไหมครับวันนี้
ขอแล้ว
เรียบร้อยค่ะ
อย่างวันนี้นอกจากแบบเดินโชว์ตัวแล้วยังได้ หมายเลขกัน
ใช่แล้วก็ได้สปอนเซอร์ของสปอนเซอร์ที่แบบให้มาก็คือแบบ
มากมาย
มาก
ใช่ค่ะ
ขอบคุณมากๆค่ะ
ถามถึงความพร้อมของแต่ละคนหน่อยครับเป็นยังไงบ้างครับตัวแทนเนี่ยก็ได้ค่ะความพร้อมของเราในวันนี้
ก็การเตรียมตัวมาประกวดมิสแกรนด์กรุงเทพนะคะ อย่างที่ทุกคนเห็นว่ากรุงเทพเนี่ยเป็นจังหวัดใหญ่ ซึ่งแน่นอนอยู่แล้วว่าพวกเราทั้ง สิบแปด คนเนี่ยก็เตรียมตัวเตรียมความพร้อมมาอย่างดีนะคะ เพื่อที่เราเนี่ยจะแสดงศักยภาพบนเวทีและ final เนี่ยมีวันที่ สิบเอ็ด กันยายนนี้แล้วนะคะ
สิบเอ็ด
ใกล้แล้ว
ใช่ค่ะแล้วก็เดี๋ยวจะมีวันแถลงข่าวอีกทีหนึ่งคือวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
ก็เชิญชวนพี่ๆทุกคน
คุณแอมบอกว่ากิจกรรมในปีนี้ของมิสแกรนด์กรุงเทพแน่นมาก
ใช่
แต่ว่าบางอย่างพวกเราก็รู้บางอย่างเราก็ยังไม่รู้ค่ะ ก็คือรอเซอร์ไพรส์ไปพร้อมๆกับทุกคนเลย
แต่พวกเราก็พร้อมที่จะเจอค่ะ ใช่ค่ะ
ตื่นเต้นไหมคะเห็นคุณแอมว่าจะได้ไปอินโดกันด้วย
ตื่นเต้นมาก
วินาทีที่ประกาศแบบว่า ได้รับคัดเลือก ยี่สิบ คนคือทุกคนก็คือกรี๊ดเลยกรี๊ดเลยคือแบบ
มากที่แบบจะได้ไปอินโดไปเชียร์พี่อิงฟ้า
ใช่
ใช่ค่ะ
ถามถึงความกดดันเลยค่ะกดดันไหมครับว่าพี่อิงฟ้าแบบตั้งมาตรฐานไว้สูงมาก
อืมถามว่ากดดันไหมคืออย่างพี่อิงฟ้าเขาก็เขาเป็นซูเปอร์สตาร์เขาเป็นดาวค้างฟ้าค่ะ คือเขาเขาทำไว้ได้ดีอยู่แล้วค่ะ ส่วนเราก็คือแบบเราก็ทำเต็มที่ของเราอะค่ะ
ทุกคนตอบบ้าง
เพราะว่าทุกคนก็มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองค่ะ
มันซึ่งมันเป็นเรื่องที่ดีค่ะ มันทำให้พวกเราเนี่ยมีจุดมุ่งหมายที่สูงขึ้น มีความตั้งใจที่มากขึ้นค่ะ
สุดท้ายอยากจะให้ฝากนะสำหรับการประกวดมิสแกรนด์กรุงเทพเดี๋ยวให้ด้านหลังกับด้านหน้า
ได้ค่ะ
ยื่นยื่นไมค์
ยื่นไมค์นิดนึงนะ
ติดตามชมอะไรยังไง
ค่ะสำหรับการประกวด Miss Grand กรุงเทพมหานครปี สองพันยี่สิบสาม นี้นะคะ อยากให้สื่อมวลชน แฟนๆ นางงามรวมถึงแฟนคลับแฟนด้อมของทุกๆ คนนะคะ ติดตามการประกวดของเรานะคะ ในทุกอีในทุกอีเวนต์เนี่ยรับรองว่าทุกคนจะได้รับความสนุกแล้วก็ enjoy มาก ๆ เลยค่ะ เพราะว่าพวกเราทุกคนเต็มที่ค่ะ ทีมกอง Miss Grand กรุงเทพมหานครก็คือเต็มที่เต็มร้อย สามร้อยเปอร์เซ็นต์เราให้ไปเลยค่ะ งานนี้มันสนุกแล้วก็กรุงเทพมหานครจะลุกเป็นไฟแน่นอนค่ะ